เอื้อยเอื้อยหล่าขอดองแซลมอนแหน่จ้าหล่าเอ้ยมื้อนี้เลขเอื้อยกะบ่ถืกกินแซลมอนปลอมไปก่อนเนาะเอื้อยไถฟีดไปพ้อคลิปแซลมอนไปซื้อมาแต่ตลาดนัดยี่สิบห้าบาทเพิ่นเหมามาเบิดหั้นแหมเอื้อยก็เลยอยากเฮ็ดมามามาเบิ่งแป้งมันแป้งข้าวจ้าวน้ำตาลเกลือจักหน่อยตามด้วยกะทิจ้าอันกะทินี่ค่อยๆเทเด้อเฮ็ดแบบเอื้อยนี่บ่ดีเลยคนให้เข้ากันจ้าบัดนี้ก็เอามากรองด้วยเครื่องกรองสู้ชีวิตอันเก่าอันเดิมเอื้อยใกล้สิเบิดความอดทนแล้วเลขก็บ่ถืกใจฮ้ายแฮงเด้มื้อนี้เฮ็ดไปก็จ่มไปเด้บ่ถืกเลขนั่นแบ่งแป้งเป็นสองส่วนเอามาใส่น้ำชาแล้วก็เอื้อยสิเติมสีส้มแดงๆจักหน่อยบัดทีนี้ก็เตรียมแนวนึ่งเอาน้ำมันทาทาพิมพ์ก่อนเด้อหม้อนึ่งเฮือนเอื้อยก็บ่มีเด้ก็ต้องหยอดกระปุกเอาไว้ถ้าซื้อแนวนึ่งโอเคโอเคตอนนี้ใส่นวัตกรรมแบบนี้ไปก่อนเฮาก็เทแป้งลงไปแล้วก็นึ่งสลับกันเทื่อละชั้นแบบนี้จ้าหนึ่งชั้นหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณห้าถึงแปดนาทีโดนเติบอยู่เด้พอขนมชั้นเฮาเย็นเฮาก็เอาออกมาทำการปาดแล้วก็สิแร่เป็นเนื้อปลาแซลมอนเบิ่งวิธีการแร่มันก็ต้องเฮ็ดให้มันคือแน่ละเนาะเชฟระดับอินเตอร์พุ่นละส่ำนี้ก็เรียบร้อยพร้อมรับประทานนี่ละจ้าปลาแซลมอนของคนบ่ถืกเลขเอามาเบิ่งมาเบิ่งคือบ่คือบ่กินเข้าไปรสชาติขนมชั้นแต่ว่าจินตนาการไปฮอดแซลมอน